5 ตัวเนี้ยมันเป็นผมใช้คำว่ามันเป็นอาหารเสริมโคตรเทพเลยอ่ะ
ครับ
เป็นอาหารเสริมในใจของผมเลยอันดับแรกเลยวิตามินดีเนี่ยฟอร์มเนี้ยเขาเรียกวิตามิน
ครับ อืม
D3 D เนี่ยมันแบ่งเป็น2ตัวด้วยกัน
อืม ครับ
D3 มัน มาจาก เขาเรียกว่ามาจาก สัตว์มาจากสัตว์มาจากเนื้อสัตว์
อืม
มาจากนมเนยนะครับ D2 เนี่ยมันมาจากแบคทีเรีย
อืม
D2 มันมาจากแบคทีเรียมาจากเห็ดนะครับ
ครับ
มาจากพืชนะครับซึ่ง ฟอร์มสองตัวเนี่ย D2 D3 เนี่ย D3 มันจะดูดซึมได้มากกว่านะครับและมันดูดซึมได้ดีในรูปแบบของน้ำมัน
อืม อืม
ที่ของต่างประเทศเนี่ย คุณรู้ไหมว่า มันเอา D3 เนี่ย ไปละลายอยู่ที่ไหนมันละลายอยู่ใน น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันทานตะวัน
อืม ครับ
น้ำมันข้าวโพด
ส่วนใหญ่จะชัดอยู่ในนั้น
คุณไป
ครับ
ละลายในนั้นเนี่ยมันทำให้เกิดการอักเสบเพราะมันเป็นโอเมก้า 6 ของผมเนี่ย
ครับ
มันละลายอยู่ในน้ำมันมะพร้าว กับน้ำมันโอเมก้า 3 น้ำมันงาขี้ม้อนเห็นไหม
ครับ
น้ำมันโอเมก้า 3 มันตรงข้ามกับน้ำมันโอเมก้า 6 คือมันลดการอักเสบโดยตรง
ครับ
น้ำมันโอเมก้า 3 มันช่วยทำให้ถุงลม ในปอดเราเนี่ย มันสามารถขยายตัวและสามารถให้ผลิตออกซิเจนเนี่ยออกมาเนี่ยฟอกเลือดของเราให้ออกซิเจนได้มากขึ้น
อืม ครับ
ให้ออกซิเจนได้มากขึ้นโอเมก้า 3 ทำให้ไตเนี่ย เปลี่ยนวิตามิน D3 ได้ดีขึ้นเพราะว่าทำให้ไตเนี่ยเนื้อเยื่อไตทำงานได้ดีขึ้น
ครับ
โอเมก้า 3 ทำให้เม็ดเลือดขาวเราแข็งแรง ลดการอักเสบได้
ครับ
น้ำมันมะพร้าวโคตรสุดยอดเลย มันเข้าไปในร่างกายเรามันไม่ผ่านการกระบวนการการเขาเรียกว่าการย่อย
อืม
มันตรงไปที่ตับ และนำวิตามิน D3 ตรงเข้าสู่เซลล์ได้เลย และวิตามินดีของผมเนี่ยนอกจากเอาไอ้ตัวน้ำมัน2ตัวเป็นตัวทำละลายยังไม่พอฮะ
ครับ
ผมเพิ่มอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าวิตามินเค วิตามินเคคุณโยวิตามินเคไว้ทำอะไรบ้าง
วิตามินเคถ้าเรารู้จักในตอนเรียนแล้วก็คือห้ามเลือด ไม่ให้เลือดให้เลือดแข็งตัวเร็วขึ้น
โอ้ยคุณก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ครับแล้วก็ อ๋ออันนี้ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> อยู่ในตับอยู่ในเครื่องใน ครับผม
อยู่ในผักใบเขียว
ครับ อืม
วิตามินเคอยู่ในผักใบเขียวเยอะ
อื
K2 เนี่ย
ม
มันมีสรรพคุณอะไรรู้ไหมฮะ K2 ต้องได้รับจากภายนอกเอาถ้า K2 มาบวกกับวิตามินดีเนี่ยมันจะทำให้ฟอร์มวิตามินดีเนี่ยทำงานในการดูดซึมได้แบบสมบูรณ์แบบ
ครับ
วิตามิน K2 เนี่ย
อืม
มันมีหัวใจของมันคืออย่างนี้ หัวใจของมันเนี่ยมันลดการอักเสบในหลอดเลือดมันลดในการเขาเรียกว่าลดสนิมในเลือดลดสนิมในเลือดหมายความว่าพลักที่ทำให้เกิดการอุดตันในหลอดเลือดมันจะทำให้ไม่เป็นพลักให้พลักมันหายไปไม่ทำให้ไม่เป็นสนิมและ
อืม ครับครับครับ อา วิตามิน K2
K2 ยังไม่พอ K2 เนี่ยมันจะไปบอกร่างกายว่าแคลเซียมพอไหม
ครับ อืม
ถ้าแคลเซียมไม่พอต้องไปเติมแคลเซียมสูงไปไหมถ้าสูงไปลดลงมามันจัดสมดุลแคลเซียมวิตามิน
อืม ครับ ครับ
K2 มันทำให้แมกนีเซียมทำงานได้ดีขึ้น
อืม
เพราะ ตัววิตามิน D3 เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการดูดซึมแคลเซียมกับแมกนีเซียมเข้าไปในกระดูก
ครับ
นะครับ
ครับ
K2 สำคัญมาก
ครับ
เท่ากับว่าของผมมี4ตัวละ
อืม
K2 D3
อา
โอเมก้า
อา แล้วมัน
3 น้ำมันมะพร้าวคือกรดไขมันสายกลางและตัวหนึ่งคือซิงค์
ครับ ครับ
ซิงค์เป็นเรื่องสำคัญอีกตัวหนึ่งเลยซิงค์คือตัวฆ่าเชื้อโรคเสริมภูมิต้านทานฆ่าเชื้อไวรัส
ครับ
เท่ากับวิตามินเสริมของผมเนี่ยมี5ตัวอยู่ข้างใน
อืม
กินแค่วันละเม็ดกินปุ๊บคุณสู้ซ่าเลยครับคุณสู้ได้เลยครับ
อืม
สามารถสู้กับไวรัสได้เลย
ช